และแล้ว skin ใหม่ Omen ก็เข้านะครับ มาแบบแพ็คคู่เลยครับผมโรคจิตแบบ double โรคจิต มาที่แฝดคนแรกนะครับผมมาในธีมหมากรุกสีทองเฟี้ยวฟ้าวสุดแสนจะหล่อเท่เฮ้ยแล้วก็แฝด เออก็สมเป็นแฝดดีอ่ะเฮ้ยแตกต่างกันบ่องไหนนี่เฮ้
อ้าวไม่งั้นเขาจะเรียกแฝดเหรอไอ้นี่ปึกกระหลินแท้
เอาเป็นว่าคลิปวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นทั้งสองตัวเลยนะครับผม
สองโลกจิตหนึ่งโลกจิตสองโลกจิตหนึ่งโลกจิตสองโลกจิตหนึ่ง
มันแตกต่างกันซ้ำนี่ติสัว
เอาบอกกันดีไหมไม่งั้นเขาจะเรียกว่าแฝดเหรอ
และก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โคตรพิมหากาพย์โรคจิตแบบ double แล้วก็กราบขออภัยเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมผมไม่สามารถพากย์เสียงอะไรที่มันหนักๆได้เพราะช่วงนี้เจ็บคอเนื่องจากป่วยมานะครับผมและตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายและเหลือแค่อาการเจ็บคอนิดๆหน่อยๆไม่นิดหน่อยละเจ็บเลยแหละ
โอ้ยพี่ชายแต่ เอฟ ซี ต้องการเสียงโรคจิต
ถ้าทุกคนต้องการเสียงโรคจิตแล้วก็ผมจะพากให้ได้ยินดีต้อนรับคุณสุคนพิมพ์กาเฮ้ยโรคจิตแบบเป็น
เสียงนี่แหละที่คุณผู้ดูต้องการให้ทุกคนชอบโรคจิต
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมไม่ต้องเติมเพจพ่อบนน้ำมาห้องพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่เติมให้เต็มที่เลยเย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่จ้างมึงต่อก็เพราะแบบนี้เติมได้เลยที่เพจพ่อมดเคลมเพจนะครับผมเติมทุกถูกแถมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โรคจิต is coming โรคจิตมาพร้อมกับ
แหลน
ulti flicker ulti ยัดนะอ้าว
ไอ้ หลัง
โรคจิต
ว่ามันไม่ติด ulti ได้ไงโอ้ตายแล้วโอ้ยทุกคนโอ้ซีดอ้าวเฮ้ย
นี่ไง ไอ้ไง ไอ้ไง นี่ไง execution
execute ของนายเสียวดีนี่สนใจไป execute ที่ห้องพี่ไหมโมทัส
เราขอปฏิเสธเพราะเราต้องการความเป็นชายในตัวเราอยู่
เฮ้ และใครสนล่ะว่านายจะเป็นเพศไหน
โอ้โหแบบนี้เลยเหรอขึ้นเลยไอ้ไง
ขอแค่เป็นนาย แล้วให้ได้ทั้งนั้นเลยนะโมทอสโมทอสจ๋าโอ้ซีดเสียวเหลือเกินโอ้ซีดซีดเลยโอ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้จับขึงได้ดึงขนนี่
ไอ้ เดี๋ยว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  แม่จ๋าหมอทอนกลัว
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกคนดูก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละ
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวเฮ้ยเสียงใครพอจังเลยขอจับขึงได้ดึงขนหน่อยสิโอ้เกี่ยวเลย
เจ็บเจ็บเกี่ยวชนะแม่วาย โอ้ย ใจอย่างอี ฟู
เกี่ยวเลยโอ้ซีด
ฟูฟับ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 ว้าวเนี่ย
ซีด ซีดอุ้ยเขียวของนายมันใช้ได้เลยนะสนใจมาเกี่ยวข้าวในห้องแล้วเปล่า
คนบ้าอะไรปลูกข้าวไว้ที่ห้องตัวเองวะน่ะ
เอาเป็นว่าเราโกหกแล้วกันเสียวที่ห้องเราปลูกข้าวไว้ความจริงไม่มีหรอกข้าวเพราะในห้องเรามันมีแต่หมีพูยังไงแล้วให้จับขึงได้ดึงขนเลยโอ้ซีดเลยซีดเลยโอ้
โอ้หมีภูว้ายตายแล้วหมีภู โอ้ยลูกหมีภู
โอ้ท่านดูนี่มันเสียวจริงๆโอ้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 ซีดซีดเหลือเกิน
โอ้ยฟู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 
เฮ้ย
โอ้
ยา
โอ้
ดอกนี้เพื่อเตีย
เฮ้ยนี่เซเลก้าห้องเรามีปืนใหญ่อาร์มสตรองนีโออาร์มสตรองไซโคจะอาร์มสตรองแบบแต่งด้วยนะสนใจเปล่า
ฮะ โอ้ย เหรออุ้ยตายแล้ว เฮ้ย ยิงเจ้ยเจ้ย จ้า อ้าวแล้วไหนปืนใหญ่อาร์มซองนีโออาร์มซองไซโคเจ็ตอาร์มซองแบบแต่งอะไม่เห็นมีเลย ยิง
จริงๆมันมีจริงนะเซเลก้าปืนใหญ่อาร์มสตรองนีโออาร์มสตรองไซโคเจนสามตองในห้องพี่มันมีจริงๆไงล่ะหนูเซเลก้า
ยิงตั้งเป้ายิง เฮ้ย มันไม่มี อย่า
โอ้ซีด
ไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยหนูไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ในกางเกงพี่ไงล่ะ
แม่จ๋าหนูกลัว
ว้าวอยู่กันเป็นหมู่คณะแบบนี้แล้วพี่ชอบ
เฮ้ย ยิงยิงไอ้ยกจิตไอ้ยิงไอ้ยิง
โอ้เครียดเลยเครียดเครียดเครียดเอาซีดเลยกันซีดซีดโอ้โหขนาดยังไม่ได้จับขึงเลยดึงขนได้ได้แย่ว้าว
ยิง ไป เอาละครับคุณผู้ชมนี่คือคำถามประจำคลิปถ้าคุณเจอเอนโซกับ Omen คุณจะเลือกตีใครก่อน ใช่แล้วครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือกดออกเกมใช่เพื่อสุขภาพจิตและความปลอดภัยของคุณเอง
เฮ้ยว่าไงจ๊ะแม่สาวมังกรสุดสวยคืนนี้ว่างหรือเปล่าห้องพี่นี่มีรังมังกรแบบแต่งด้วยนะพร้อมไฟ อาร์ จี บี ซี พี ยู ครบเซตเลย
โอ้ยล่าสุดมันล่อมังกรซะแล้ว
เฮ้ผมเป็นคนจำพวกที่ว่าห้ามสะกิดผมนะไม่งั้นผมติดโอ้ยบอกแล้วว่าอย่าสะกิดมันจะติดยังไงเลยน้องหนู
โรคจิต เฮ้ย ยิงมันยิงยิงเปลี่ยน ว้ายตายแล้วอย่า
เปิดใหญ่อาบสองนิ้วอาบสองเลยโถแค่อาบสองมันอยู่ในเกมพี่มันชูชันเหลือเกินโอ้ย
เปลี่ยนโอ้ย เจอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บ
โอ้ซีด ซีดเลยซิวซิวซิวพี่ซีดซีดโอ้
โอ้ยโอ้ยอย่า
โอ้ยซีดคลิปก็ซีดโอ้ยโอ้ยป้อมป้อมซีดซีดป้อมจ๋อ ซีด
จบเกมนี้มึงพาคลิปพาป้อมไปแจ้งความเลยนะเว้ย
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ ซีด ว่าไงจ้าคนดูคืนนี้ว่างหรือเปล่าสนใจไปดูวินดิ้งเดี๋ยวพูดที่ห้องพี่ไหม
ถ้าหากคุณอยากรอดพ้นจากเงื้อมมือของ Omen ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด subscribe คลิปนี้แล้วคุณจะรอดพ้นจากโรคจิต
ผมไม่ใช่โรคจิตธรรมดาเพราะผมเป็นโรคจิตดีเด่นได้เหรียญเงินไฟเตอร์โรคจิตดีเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อและผมจะคว้ารางวัลประจำปี สองพันยี่สิบสี่ซะด้วย
กูอยากเห็นคนก่อตั้งงานนี้แล้วเกิน
และเมื่อกี้เราเล่นโรคจิตหัวดำไปแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาเล่นโรคจิตหัวขาวกันบ้างซึ่งผมลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูผมได้รู้อย่างหนึ่งเลยครับว่า
สอง skin นี้แตกต่างกันนิดหน่อย
มันก็โรคจิตทั้งคู่อะแหละ
เอาจะกูเถียงไม่ออกเลย
ได้เวลาโรคจิตหัวขาวออกลง <laughs> และตาที่ต้องเจอสุดยอดคู่ขาคู่ปรับกันตลอดกาลมูลานสิมึงเสร็จกูแน่
กดออกเกมก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
มูลาจ๋าอยากจะบอกกันพี่เวลสี่เลยนะจับขึงและดึงขน
เฮ้ย
จะเป็นอะไรไปถ้าพี่ขอเส้นหยอดสูตรต่อสี่วอสองห่อใส่ไข่แล้วก็ปูนซีเมนต์ เสียบ
มีโบกปูนสีเป็นกูทับ
ถ่ายอีกเอ้ย
โอ้ยป้อมจ๋าอย่าเย้ายวนพี่พี่จะอดใจไม่ไหวแล้วป้อมจ๋าโอ้ยมันซีดโอ้
เอ๊ะแอะทำไรอ่ะนี่
มันดิโอ้มันซีดกันซีดมันนี่จับขึงได้ดึงขนเลยซีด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 
นี่ไง โอ๊ย อย่า
ไปเลยเว้ย
แม่จ๋าหนูกลัวกูกูอยากลบเกมทิ้งเลยอะ
โอ้พี่บอกแล้วไงว่าอย่าเย้ายวนพี่ป้อมจ๋าหยุดเย้ายวนพี่สักทีโอ้ย เฮ้ยเจ็บจมลมหมาย
หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปคนดูเขาจะมองว่ากูปกติอยู่ปะวะเนี่ย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอมึงน่าจะรู้แหละพวกมาได้จับขึงและดึงขนโอ้ยมูลาจ๋ารู้จักไหมดาวมีไว้เบิ่งไอ้บอกถึงดอกเด้อหัวใจของน้องมาเด้อย่า
โอ๊ ย โอ๊ยโอ๊ยกูต้องหนี ต้องหนี
โอ้ยไอไหมไทยเล่นกูแล้ว
ฮะเดี๋ยวนะอยู่ๆเส้นโรคจิตมันก็ทำงานกูว่าแล้วไง <laughs> ไอ้ดูวินจ๋าโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นมันรู้สึกดีเกินไปโอ้ย
เอาเบิ้ล
เจ็บเหลือเกินถอยกลับไปบ้านก่อนดีกว่า
โอเมนมันกลับบ้านแล้วใช่ไหม
โรคจิตกลับบ้านแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว
ว้ายมันสวนกู
โรคจิตกลับบ้านแล้ว จับขึ้นเลยดึงขนสูตรหมอสี่ต่อสองห่อใส่ไข่แล้วโบกปูนซีเมนต์ปิดท้าย
โอ้ ย
มีโบกปูนซีเมนต์ปิดท้ายกูอีกอะ
แจ็คลิง จักจักกับพ่อวันรักจริงจร
เอ๊ะ โอ้ รักพี่จริงขินาดนั้นเลยน้องเจี๊ยงมาเด้เนี่ยจับขึ้นก็ดึงขนเนี่ย
งอยากว้าวอยาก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  เสียงตอนมันโดนดูดกูจะไม่ดูดมันอีกแล้ว
เดี๋ยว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 ทำไมคำพูดแปลกๆวะ
โดนอันตีดูดกูจะไม่อันตีมันอีกแล้ว
ยิ่งตอนพี่เสียเปรียบพี่ยิ่งรู้สึกดียังไงล่ะสารีมาดิจะน้องสาวให้จับขึงและดึงขนและฟาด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 โอ้อันดูวินโอ้โอ้บอดี้โอ้มากันได้หมดทุกคนเลยมาดิ
ปาไม่ชัก ช่วยด้วย อย่าอย่า ช่วยดูด้วยอย่า มันมาแล้วนี่ไง ดูดเลย โอ้โหโอ้โหช่วยด้วย
ยะเฮ้ยโอ้ใจใจใจ
ช่วยด้วยอย่า
โอ้ใส่เหลือเกินใส่เหลือเกินหนึ่งรุมสามหนึ่งรุมสามหนึ่งรุมสามโอ้โหโอ้โห โอ้มีความสุขเรื่องหลาย
โคตรน่ากลัวเลย
หมายถึง Omen มันโกงโคตรน่ากลัว
เสียงและก็การกระทำมันเนี่ยรวมทั้งคนภาคด้วย
เฮ้ยว่าไงลิงเจ๋อได้ข่าวว่าแถวนี้เฟี้ยวนักแล้วว่าได้จับขึงและดึงขนลิง
เจี๊ยก เจี๊ยก ไอ้ ว้ายย้อยอยาก
ที่ห้องพี่มีกล้วยแล้วสนใจไปกินกล้วยห้องพี่เปล่าโอ้ยมูหลาดมูหลาดแบบนี้ของชอบโอ้ย
ขี้เกียจเฮ้ยมาช่วยแล้วโอ้โห
กลับมาสิมูหลาดอ่ะโอ้ยพลาดกันเสียวิแต่พี่ไม่ยอมปล่อยน้องไปง่ายหรอกโอ้ยมูหลาด
ไปแล้วโว้ย อย่า อย่า เฮ้ย ไปละ
มูหลาดจ๋าพิงทิ้งพี่ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ
ฟุตฟิตฟุตฟิต
เอ
เฮ้ยหนูได้กินโรคจิตอันติเช็คเลย
เอดักไอ้กูว่าแล้วเช็คจริงด้วยเฮ้อเฮ้อเฮ้อไล่พี่มันเลย
เอามันอย่าปล่อยมันไว้โรคจิต
ไล่พี่ไอ้ทันโอ้ยขี้เห็นกูอีกเฮ้ยโรคจิตตายแน่นอนโอ้
จะไปไหนฮะจะไปไหน
ยวันที่จ๋าไว้ชีวิตพี่เถอะเนี่ย
โอเคโรคจิตตายแล้วขึ้นบ้านพวกมันเลย
เฮ้ยจะจบบ้านพี่เหรอจะหนีความจริงจากพี่ไปกันเลยเฮ้ยข้ามเดี๋ยวพี่ไปก่อนโอ้นั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้
เจี๊ยกขี้แจกโอ้ ขี้แจก ขี้แจกจบบ้านแล้ว จบบ้าน
จบ
ตาย
จบ
บ้าน
แล้วจะจบบ้านพี่
บ้านจบบ้านแล้วจบบ้านมัน
บ้าน ตี
จบไม่อยากเจอโรคจิตแล้วจบบ้านจบจบแล้วจบจบนั่นแหละสวย
ตีตี จบบ้าน เฮ้ย นั่นแหละสวยในที่สุดก็รอดพ้นจากโรคจิตสักที
เดี๋ยวเว้ยสุดท้ายก็แพ้แบบ easy แต่ไม่พวกน้องทำหนีพี่ไปจังอยู่กับพี่พวกน้องไม่มีความสุขเลยพี่บอกความสุขให้พวกน้องได้ได้ว่าไงคนดูสนใจความสุขจากพี่คนนี้เปล่า
เนี่ยมึงพากแบบนี้เดี๋ยวคนดูก็กลัวจริงอ่ะ
โอ้ยอยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมเจ็บคอมาก แล้วช่วงนี้มันหน้าหนาวนะครับผมอยู่ๆก็เจ็บคอแบบไร้สาเหตุสุดๆเป็นคงเป็นไข้เออาคนเป็นภูมิแพ้เนาะเป็นไข้และสุดท้ายจนจบคลิปผมก็ยังหาข้อแตกต่างของโอย Omen skin แฝดนี้ไม่ได้สักทีรู้แค่ว่าโรคจิตทั้งคู่และรู้แค่ว่าภาคเจ็บคอมากโอ้คุณผู้ชมครับภาคเจ็บคอมากเลยอ่ะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ่างูได้หรอ
skill จอแหลมาแล้วหนึ่ง
เอาหน่ะเพื่อปากเพื่อท้องแล้วก็สปอนเซอร์อะไรก็ได้ที่แก้เจ็บคอนะครับผมอยากเข้าผมแล้วก็ผมบอกเลยว่ายินดีครับผมจะขายให้อย่างเต็มที่ดูแค่ว่าเพจผมก็ขายให้ห้อยนักขายดีเด่น <laughs> และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูตัวเล็กๆนะครับผมส่วนชุดซิสเตอร์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องทวงกันก็ได้นะจ๊ะจัดให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะ ทวงอยู่นั่นแหละไอ้ไอ้เราก็เขินทวงอยู่นั่นแหละไอ้ชุดซิสเตอร์ก็รัดลึก เอาเป็นว่าช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับผมอากาศค่อนข้างหนาวก็ดูแลตัวเองดีๆห่มผ้าหนาๆอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นไข้เหมือนผมนะครับผมเสียงมันค่อนข้างที่จะแย่ๆเอาเป็นถ้าคลิปนี้มีอะไรคำพูดหรือวาจาการกระทำใดให้กลัวหรือผิดไปเนี่ยก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมรักทุกคนมากๆห่วงใยทุกคนสุดๆส่วนคลิปนี้ค่อนข้างที่จะพูดเยอะนิดนึง จริงๆก็ไม่นิดแหละพูดเยอะเลยแหละ
เพราะเป็นห่วงคุณผู้ชม อยากคุยกับคุณผู้ชม
จริงๆแล้วกะจะถ่วงเวลาให้ถึงสิบนาที
มึงมันเลว
หยอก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 ช่วงเวลาที่ผมได้คุยกับคุณผู้ชมมันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเพราะต้องพากย์ตัวละครอื่นๆเยอะผมคุยกับคุณผู้ชมน้อยก็เลยมาคุยเยอะช่วงท้ายเนี่ยแหละเอาเป็นว่ารักคุณผู้ชมนะครับเป็นห่วงทุกคนมากๆเจอกันคลิปหน้านะครับผมจ่างูจะอยู่ตรงนี้คอยเป็นที่เก่าๆให้สำหรับทุกคนตลอดไปนะจ๊ะถ้ามีอะไรเครียดอะไรยังไงเนี่ยก็ช่องเรายินดีต้อนรับเต็มที่นะครับผมลดคำหยาบคายลดทุกอย่างให้ได้เพื่อเข้าถึงทุกเพศทุกวัยรักมากไปนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย